สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโคนาตะ และเราก็ได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกม Stranded Deep คลิปที่สอง คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้สร้าง shelter แล้วก็กองไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับ เราจะต้องออกไปยังเกาะอื่นๆ เพื่อหาของ ที่จำเป็นมัน ทำทุยมาใช้ในการดำรงชีวิตต่อต่อไปของเรานะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะคิดก่อนว่าเราต้องการใช้อะไรต่อไป เปิดเมนูครับขึ้นมา แม่งค้างด้วย อ่ะ มาละ สิ่งที่จำเป็น อืม ตอนนี้เราทำอะไรอะไรดี ล่าสัตว์แล้วเนี่ย ทำหอก ไม่จำเป็นนะผมว่า เบ็ดตกปลา อันนี้คืออะไรเนี่ย bobber bobber คืออะไรวะ ไม่รู้นะ ใช้ bobber ทำสักอย่างหนึ่งระเบิดวะ แล้วก็เป็นพวกฉมวกสามแฉกขวานตัดไม้เออผมว่าทำขวานนะ ไป mark ไว้ แล้วก็ไปหา หาเชือก เชือกหนึ่งอัน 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 เรามีอันนี้แล้ว แล้วก็หา อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม้ตะบองเหรอ อันเนี้ย แป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวนะ ขวานอันไหนกันแน่ ไม่ใช่อันนี้นะ ต้องไปอันนี้ นี่ไง นี่ Crude Axe หรืออ่านยังไงไม่รู้นะ Crude Crude ใช้ไม้ แล้วก็ใช้ มีดหินสอง แล้วก็ใช้เชือก นั่นแหละครับ ไป เชือกนี่ต้องได้จากไอ้ต้นไม้เล็กๆ อ่า ยังไม่เกิดเลย ยูก้า ยูก้า อันนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม นี่เก็บมา ใช้สี่อันเพื่อค้าเป็นเชือก สอง สาม หาอีกอันนึง ตรงไหนถึงจะมี มีไม้ นี่ไหม สี่ เรียบร้อย เอ้าแล้วไม้หายไปไหนวะ โอเค เชือก อ่ะ เก็บมา แล้วก็ สร้างอันนี้ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว แล้วก็เราจะอัปเดตเป็น อัปเกรด อัปเกรด ไม่อัปเดต อัปเกรด อัปเกรดไปอันนี้ อ้าวไม่ได้วะ ต้องใช้อันนี้ เออ อ่าฮะ ได้ขวานมาแล้ว ผมอยากหาอาวุธที่ดีกว่านี้นะ เดี๋ยวผมลองหาอาวุธที่ดีกว่านี้ก่อน ว่าอะไรพอเป็นอาวุธที่ดีสำหรับเราได้ อันนี้คือ Spear Gun Arrow ยังไงอ่ะ คือโยนไปแล้วเอาเชือกดึงกลับมาเหรอ อืม น่าสนใจนะทุกคน แต่ต้องเลเวลห้าก่อน ซึ่งเรายังทำไม่ได้นะ ได้แค่พวกเนี้ย ธนู ทำธนูดีกว่าทุกคน โอ้โห เก็บ ไม้อันหนึ่ง เดี๋ยว ทิ้งก่อน ตอนนี้ค่าอาหารเรา เราหิวน้ำ ขอกินพวกมะพร้าวก่อน เพื่อประทังชีวิต แล้วก็น้ำ น้ำต้องเอาจากมะพร้าวเหมือนกัน โอเค ต้นนี้มีมีมะพร้าวหรือเปล่า ต้นนี้มีอยู่ เก็บมา โอเค ปีนต้นไม้ ปีนยังไงวะ มันปีนยังไงเนี่ย ก็ปีนดิ โอ้พอเถอะ มา ได้มาสามลูก เอาไป โอเค เจอก้อนหินก็เก็บก้อนหินด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจำเป็นในการทำลูกธนู รู้สึกตัวหนักขึ้นวะ โอเค มะพร้าวลงไป เชาะ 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 เก็บมาทำไมวะเนี่ยดอกไม้ ทิ้งมา ดอกทิ้ง แล้วกินอีก เฮ้ยอะไร What the fuck มีขี้แตกด้วย I am never eating that again ฉันไม่สามารถกินไอ้นี่เข้ามาอีกได้แล้ว อ้าวทำไมอ่ะ ของจะดีออก ขอโทษ ตอนนี้มีพิษนะครับ แล้วก็ อันล่างนี่อ่านว่าอะไร เดีย เดียโรเดียโรเดเรียเดียไม่รู้นะ ตอนนี้เราติดมีติดพิษแล้วก็มี อะไรไม่รู้ อาหารเป็นพิษเหรอ ไม่แน่ใจแต่ต้องกินละไม่งั้นเราจะตายนะครับ อ่ะ อ่ะ นี่ตอนนี้เราน้ำลดเร็วมากนะ เราต้องหาน้ำจากไหนวะ ใช่ โอ้ เอ พี เอฟ อะไร คือเราโดนแดดเยอะเกินไปเหรอ ไปว่ายน้ำกันเถอะครับทุกคน ไม่งั้นเราแห้งตายอ่ะ ไอการที่เราร้อนจนเกินไปอาจจะเป็นสาเหตุก็ได้นะ เราอยู่ในน้ำบ้าง โอเค เริ่มเย็นละ ว่ายน้ำเล่นบ้างนะครับทุกคน อุ้ยกระเบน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  ทะลุตัวไปเลยว่ะทุกคน ผมไม่เข้าใกล้มันหรอก รู้ว่ามันอันตราย คิดว่าน่าจะ อุณหภูมิโอเคขึ้นละ กินไม่ได้แล้ว โอ้โห ไม่เอานะ ไม่กินนะเนี่ยของดี เราจะพายเรือไปที่อื่นนะครับ เพื่อไปหาของกัน มีดนี่ผม ทิ้งไว้ดีไหมวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก้อนหินนะทิ้งไว้ ไฟฉายยังไม่ได้ใช้ ค้อนด้วย ฉมวก อ่ะ เอาไปแค่นี้แหละ แล้วก็ เอ้ย ไม้พายด้วย ไปครับทุกคน เราจะไป ยังเรือ นั้นที่เป็นเป้าหมาย ค่อยๆลากมา ได้เวลาออกน่านน้ำแล้ว <laughs> ขึ้นเรือ เตรียมพาย แล้วก็มุ่งหน้าสู่ทะเลอันกว้างใหญ่ เพื่อหายารักษาโรค ให้กับตัวของเราเอง แล้วก็หาน้ำ สรุปแล้วก็ไม่ได้ทำธนูนะ ช่างมันเถอะ ไม่มียูก้าเหลือในเกาะแล้ว เอาเท่าที่มี แล้วก็ไปตายดับหน้ากันครับทุกคน เออ บรรยากาศ เรืออยู่ไม่ไกลจากเราแล้ว โอ้โห เอาจริงนะถ้าแบบไปติดอย่างเงี้ย คือผมยอมตายเลยดีกว่า ว่าแบบทะเลแม่งโคตรน่ากลัวดูดิ น้ำแบบ ข้างล่างนี่เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่เลยนะ ไปพายเรืออย่างงี้คนเดียวเนี่ย โอ้โห ตายครับทุกคน กลัวฉลามอยู่นะเนี่ย อะไรวะนะตรงนั้น นั่นน่ะ ใกล้เรือ หรือเป็นเรือเหมือนกัน ทำไมเพลงไม่เงียบวะ เพลงเงียบแล้วก็หวั่นใจดีครับ จังหวะนี้ โอเค โอเค เริ่มมืดแล้ววะ แย่แล้วสิครับ เราควรเข้าเกาะก่อนไหม ไปทำที่พัก เชี่ย โคตรน่ากลัว ผมเข้าเกาะก่อนนะ ถ้าคือขึ้นเรือเนี่ย คือแบบ เรือผมมันจะแบบลอยหายไปกับน้ำไง เพราะฉะนั้นเราต้องแบบเข้าฝั่งก่อน แล้วใช้ที่นี่เป็นที่พักแรมของเราในคืนนี้ ขึ้น ลากขึ้นมา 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 ไฟก็ไม่มี ไฟทำยังไงทีนี้ คบเพลิง ใช้ผ้า ผ้าก็ไม่มี ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย มีถังออกซิเจนทุกคน มีเชือก มีศพคน เดี๋ยวนะ ทำธนูแล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้จำเป็น อันนี้คืออะไรวะ เมื่อกี้มันจับได้ มูสติ๊ก มีค้อนมีอะไร โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ผมได้อะไรวะวอลเล่ เอามาทำไมอ่ะ เราต้องก่อไฟนะครับ กด C ต้องทำไฟ ตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้พอดี จุดไฟครับ ทุกคน เรียบร้อย โอเคครับผมจุดไฟได้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ยังไงผมก็ต้องใช้ทรัพยากรในเกาะนี้ ดื่มน้ำไป ตอนนี้ค่า status เรารู้สึกว่าจะดีขึ้นนะครับ ไม่ไม่ได้ดีเลยอะ่ะ เราขาดแคลนน้ำอยู่เหมือนเดิม ได้ถังออกซิเจนมาเก็บไป ผมว่าผมปักหลักถิ่นฐานอยู่ที่นี่ดีกว่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวของที่ไม่นี่แหละ ของที่นั่นจะค่อยเอามากันแล้วกัน อ่ะ ถึงมาสองอันเลย แล้วก็ใช้อะไรอีก อืม หาไม้ แล้วก็ใบปาล์ม ตัดต้นไม้เอาครับทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ปูปูยักษ์ปูยักษ์เชี่ย
Nope.
ไอ้ยี่โอ้ปัญญาอ่อนแล้วครับทุกคน สัตว์อย่ามาอย่ามาใกล้กู อืม แม่งเอ้ยไม่ตายด้วย วิ่งวิ่ง หนีอย่างเดียว อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ กดเพื่อ save save ก่อนแล้วกัน ก็ sleep จริง แล้วก็ทุบ เราจะกินแต่มะพร้าวไม่ได้นะ ต้องหาปูกินซะละ ไป ตามล่าหาปู ปูเล็กปูใหญ่ โอ้ยอุ้ยอ๋อเจ็บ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  จะตายแล้ววะโดนปูหนีบตาย ว่าจริงอะไรจริง โอเค เช้าแล้ว จะตายอยู่แล้วว่ะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว อย่ากลับมานะมึง เราจะไปสำรวจเรือกันครับทุกคน เอออ่ะ โอเค ไป มันบังคับยากจังเลยวะ ไว้ด้านบนโอเค แล้วเราก็แค่ว่ายน้ำไป เดี๋ยวนะ โอเค ขึ้นทางไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย แม่งเอ้ย ไอ้เชี่ย ไปขึ้นไปขึ้นไป ตูพัง ข้างในนี้มีของเปล่า ตู้ล็อกเกอร์ วิวิของของดีของดี ไฟฉายไม่เอามีอยู่แล้ว เครื่องยนต์ทุกคน ของโคตรดี มีอาหารด้วยนะผมกินกันเลย โอเคมีอะไรอีกไหม อีคือเปิดประตู อันนี้คืออะไร ตีได้เหรอ หรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไง ที่อยู่ในไอ้ ครับ มันคือ คืออะไรวะ bobber ทุ่นเหรอไว้ตกปลาเหรอไว้ทำเป็นตกปลาอะไรอะไรอย่างนี้เหรอ ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค เอาทิ้งไว้ก่อนแล้วกันไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เออข้างบนเรือ วันนี้มีบันไดขึ้นไปได้ ขึ้นยังไงวะ กด spacebar ค้าง ขึ้นขึ้น และตอนลงล่ะครับ ทีนี้ อุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว ดีแล้วไม่ตาย มันขึ้นไม่ได้ทุกคน อะไรวะ โอเคเราต้องหาของครบก่อน อุ้ยมี flare gun มี lantern มีน้ำมัน มีเทปมีเครื่องยนต์ โอ้ของโคตรดีอะที่เนี่ย ตรงนี้คือออกมาข้างนอก คืออะไรวะ คืออะไรเจออะไรนะ ทำไมมีเพลงอย่างนี้วะ ไม่เข้าใจ มีตัวอะไรหรือเปล่า เหี้ยเพลงโคตรน่ากลัว เงียบไปแล้วทุกคนไม่มีอะไรมั่ง ว่าจะคิดไปเอง มีข้างล่างด้วย เรือ โอ้โหมีครบทุกอย่าง อุ้ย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 งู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 ไม่ใช่งูหรืออะไรวะ มีกล่องมีอะไรเต็มเลยอะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมา เอาเป็นว่าผมว่าอยู่ที่เนี่ยคุ้มที่สุดละมีทุกอย่างเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปก่อนดีกว่าเอาของไปเก็บไปสร้างบ้านอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็ไม่ต้องกลับไปเอาของที่นู่นละผมว่าไม่จำเป็นละ อาจจะมีอาหารนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค อ่ะมีอะไรบ้างตอนนี้ เอามากองก่อน มีนี่เครื่องยนต์ หลายหลายตัวเลย นี่ เทป ลวดทองแดง สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ มีอะไรบ้าง ต้องทำโต๊ะคราฟก่อนนะหรือยังไง เนี่ยผมจะทำเนี่ย มันจำเป็นต้องมีโต๊ะคราฟก่อนป่าวะ อันนี้คือ เฮ้ยหรือต้องใช้ค้อนวะ โอเค ลองถือค้อน นี่ไง บางอย่างต้องใช้ค้อนในการทำนะครับ โอเค โอ้โห ของเยอะ แยะจริงๆ บันดงบันได เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเราได้อะไรมาบ้าง หนึ่งเลยเราได้แบบที่อยู่ที่ใหม่อ่าผมคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่เลยนะครับ สอง เรามีที่ในการฟาร์มของครับของต่างๆนะครับนี่เลย มีทั้งเรือ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกมีปูยักษ์ มีป่าที่ดูอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่เก่านะครับ ดูดิ ป่าใหญ่ขึ้นเลย แต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจเลยนะเพราะมันน่าจะอันตรายนะครับเรายังไม่มีอาวุธอะไรอะไรเลย เอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับเราคอยเข้าไปสำรวจทุกๆที่นะครับแล้วก็เรือทุกๆลำตรงนี้นะครับ ที่บ้านของเรานะครับแล้วเราก็จะสร้างบ้านนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะงั้นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Surprise, motherfucker.